อย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวเอาละครับสวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านสำหรับวันนี้ครับเราจะไปคุยกันในนามของทีมชาติครับและต้องบอกได้เลยครับว่าสำหรับเมื่อวานติดภารกิจครับก็ไม่ได้มาลงให้ครับสำหรับวันนี้จัดไป2คู่ในนามของทีมชาติคู่แรกเนี่ยนะครับเราจะออกสตาร์ทกันที่เวลา 01:45 น.สำหรับในทางด้านของยูเครนต้องพบเจอกับฝรั่งเศสครับ ผลงานในการเคยเจอกันมา3นัดหลังสุดของทีมชาติยูเครนกับทีมชาติฝรั่งเศสต้องบอกว่าเมื่อวันที่ 8 เดือน 10 ปี 2020 ครับฝรั่งเศสเอาชนะยูเครนไป7-1 ครับเราก็ขยับมาวันที่ 25 เดือน 3 ปี 2021 เสมอกันไป1-1 ครับล่าสุดเลยครับคือวันที่ 5 เดือน 9 ปี 2021 ก็หลุดเสมอกันไปอีก1-1 ครับสำหรับผลงานเนี่ยนะฮะเจอกันมา 5 นัดหลังสุดต้องบอกว่ามักจะไปจบต่ำเต็มเวลาครับ3เกมและก็จบที่สูงเต็มเวลามา2เกมเอาจริงๆเนี่ยถ้าดูจากโมเมนตัมในวันนี้นะครับยูเครนนะครับล่าสุดครับวันที่ 11 เดือน 6 ปี 2025 เพิ่งจะชนะในด้านของนิวซีแลนด์มา2-1 ครับก่อนหน้านั้นเนี่ยนะฮะวันที่ 8 นะครับเดือน 6 ปี 2025 ไปแพ้ให้กับในทางด้านของแคนาดามา4-2 ครับผลงานภาพโดยรวมยูเครนไม่ว่าเจอใครก็ตามครับ5นัดหลังสุดไปจบที่สูงเต็มเวลาทั้งหมดครับส่วนทีมชาติฝรั่งเศสนะฮะต้องบอกได้เลยว่าฝรั่งเศสนัดล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ 8 เดือน 6 ปี 2025 ชนะในทางด้านของเยอรมันมา2-0นะครับและต้องบอกได้เลยว่า5นัดหลังสุดมาเนี่ยนะครับฝรั่งเศสนะครับกำชัยไป3เกม เอาจริงๆวันนี้นะฮะต้องมองภาพโดยรวม ไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือเกมรับยังคงมองว่าฝรั่งเศสเนี่ยนะครับมีแผนที่แน่วแน่แล้วก็เกมรับเนี่ยดีนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้ยูเครนจะใช้จังหวะ counter attack ครับเพื่อโจมตีในทางด้านของฝรั่งเศสอย่าบุกเพลินนะฮะอย่าบุกเพลินประมาทไม่ได้แต่เรายังมองว่าวันนี้เรื่องของขุนกำลังหรือโมเมนตัมต่างๆครับยังชี้ไปในทางฝั่งของฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นวันนี้ครับยึดใจไปที่ฝรั่งเศสหวังว่าจะชนะในทางด้านของยูเครนครับและคู่ที่2ครับเราจะไปดูกันที่อิตาลีเวลา 01:45 น.เช่นกันครับอิตาลีเจอกับในทางด้านของเอสโตเนียอาจจะเปิดมาแบกอยู่นิดหน่อยครับแต่เชื่อว่าเกมล่าสุดเจอกันมาเมื่อปี 2020 อิตาลีชนะไป 4-0 ครับ เจอกันมา 3 นัดหลังสุดเนี่ยครับเป็นในทางด้านของอิตาลีที่เก็บชัยเหนือในทางด้านของเอสโตเนียหมดเลยและเกมล่าสุดครับในทางด้านของอิตาลีไปชนะในทางด้านของมอลโดวามา2-0 ในนามของทีมชาติไม่มีอะไรแน่นอนครับแต่ยังเชื่อว่าเอสโตเนียผลงาน 5 นัดหลังสุดที่ผ่านมาพวกเขาหลุดแพ้ไปถึง 4 เกมเก็บชัยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวคือเกมที่เจอกับในทางด้านของมอลโดวาและชนะมา3-2 เกมนั้นขึ้นสูงเต็มเวลาแต่สำหรับวันนี้คู่นี้มีโอกาสที่จะไปแตะสูงเต็มเวลาและให้มองที่อิตาลีครับนี่ครับ2ตัวสำหรับวันนี้และใครที่อยากจะไปสัมผัสกับผมในไร่ในสวนในโกดังกับผมไปได้เลยครับต้องบอกว่ากิจกรรมเยอะแยะมากมายจริงๆครับแล้วเสื้อกีฬาจัดส่งถึงหน้าบ้านไปที่ @zt95 หรือไม่ก็สแกน QR Code ท้ายคลิปแล้วเจอกันครับ